ครับผมโอ้ดีใจครับดีใจได้เจอพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงการเต็มเลยครับผมแล้วก็ได้เจอแบบพี่ๆชาวต่างชาติด้วยที่เป็นศิลปินจากประเทศจีนอะไรอย่างงี้ครับดีใจดีใจวันนี้ไม่ได้แค่มาในมือเราได้อะไรใช่ครับผมเป็นรางวัล Most Outstanding Young Actor นะครับผมก็ขอบคุณเ้วยปลอมมากๆครับผมที่เห็นถึงศักยภาพของผมในตรงนี้แล้วกันครับผมก็ดีใจมากๆ most outstanding young actor ครับผมเขาบอกเรายังเป็น young actor อยู่ใช่ครับก็ดีครับดีดีใจดีใจที่ยังเป็น young actor อยู่ครับเป็นไงคุณใจกับรางวัลนี้ยังไงว่าเป็นรางวัลแล้วแบบว่าใช่ใช่ดีใจมากมากเพราะว่าเอาจริงๆมันก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งแรงผลักดันและการที่ทําให้แบบมีกําลังใจในการทําผลงานผลิตออกมาให้วงการบันเทิงต่อไปด้วยครับผมดีใจมาก เดงไิเตอร์จะมีอะไรก็อาจจะมีเพลงแล้วก็มีภาพยนตร์ครับผมก็ภาพยนตร์ในช่วงประมาณต้นปีหน้าก็มีพี่หมากปรินกับพี่อิงวารันหอนได้วันนี้พี่หมากก็มาเมื่อกี้ก็นั่งข้างกันเพลงเราก่อนลอกก่อนแต่เร็วๆนี้แหละเร็วๆร็วนี้น่าจะได้รับฟังกันครับผมก็อยู่ในโปรเซสหาคนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวรอรอดูรอดูเดี๋ยวรอดูแล้วกันรอดูแล้วกันครับผม ก็จริงๆก็เปลี่ยนเปลี่ยนแนวไหมก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนมากแต่ว่าอาจจะเป็นสไตล์ที่เราชอบมล้กันก็อยากจะรับวิเซอความเป็นตัวเราให้กับทุกคนได้ได้ได้รับฟังกันครับผมก็ถามว่ามีไหมก็เคยมีคิดๆครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวรอติดตามก่อนแล้วกันยังยังไม่อยากให้คําตอบตอนนี้ครับจะทเรยอเใช่เดี๋ยวจบอกไปว่าจะทําแล้วไม่ได้ทําเดี๋ยวเดี๋ยวโดนบ่น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวอาจจะมีโปรเจกต์ของต่างประเทศอีกด้วยก็ฝากเราติดตามอีกครับเเป็นปนไไงงงงงงบบบ้า้าาาาาาายยยััักกรรรสหอ่โปรเจกต์ไหนครับอ่าวันทอง,ว,ทองวันทองก็ยากนะครับผมเพราะด้วยความที่มันเป็นทีเรียบด้วยแล้วแบบเออ่สตอรีขอ<ม>่ของเรื่องถูกดัดแปลงไปพอสมควรครับผมก็พยายามถ่ายทอดมาให้ดีที่สุดนี่แหละครับก็หวังว่าจะถูกใจกัน ดีครับน่ารักน่ารักทั้งคู่เลยใช่รู้สึกว่าแฮปปี้ทุกครั้งที่ได้เจออย่างพี่หมากเอาจงจริงเราไม่ได้เจอกับพี่หมากก็เอาก็ไม่นานแล้วเนาะก็ตั้งแต่คอนเสิร์ตพี่อิงครับผมก็แต่ได้เจอทุกครั้งที่ไรก็แบบเฮฮาสนุกสนานตลอดน่ารักมากก็ก็นั่นแหละก็จริงก็ชินแล้วลหละก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรมากจริงก็ก็เห็นก็เห็นแบบเออ เห็นจนชินแล้วแหละครับก็ดีใจดีใจกับทุกคนที่มีความรักนะครับตอนล่าสุดผนักไปงานโดมาเราก็ยังเป็นอยู่ตรงนไม่ไม่เราเรามีน้องบัตเตอร์เบบี้อยู่ด้วยก็ไม่เป็นสตรีมแล้วครับลราไม่ว่าโอกาสของเราเมื่อไหร่จะถึงโอกาสของเรานั่นแหละก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้รีบหรอกครับก็แต่ว่าถ้ามันมีโอกาสมีจังหวะเข้ามาเมื่อไหร่ก็อาจจะลองดูใช่ครับ มันก็มีทางทักแหละแต่คือเอาจริงอย่างที่ผมบอกก็มันต้องเจอเจอตัวก่อนนะครับมันไม่ใช่แบบ d m มาแล้วแบบจะจะจะ,จะถูกใจอะไรเลยก็ส่วนใหญ,ญ่ถ้าถ้าถ้าจะได้ลองคุยจริงๆิก็อาจจะต้องเป็นคนที่แบบเราเคยเจอหน้าค่าตาแต่มาก่อนได้แบบรู้จักนิสัยใจคอ,อกันมาก่อนแต่ระดับหนึ่งครับมีครับเดี๋ยวต้นเดือนกันยาก็มีบินไปที่ประเทศญี่ปุ่นอีก ครับผมไปหาพี่พี่แฟนคลับชาวญี่ปุ่นไปทำกิจกรรมกันครับมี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 โปรเจกต์ลับแต่มันลับมันเลยพูดไม่ได้ครับญี่ปุ่นที่เราไปบ่อยบซื้อคอนโดไหมตอนแรกก็มีแพลนตอนแรกก็มีแพลนแต่ว่ากลัวว่าซื้อแล้วจะไม่ได้ไปนั่นแหละครับใช่กลัวจะเป็นอย่างนั้น ก็ไว้ก่อนล้วกันครับผมรออะไรให้มันมั่นคงหรือมีอะไรที่แบบต้องไปประจําอะไรบ่อยๆทุกๆเดือนเงี้ยก็ไม่แน่ครับช่วงนี้เพราะเราทำบ้านปีนี้อ๋อใช่ช่วงนี้วุ่นๆกับเรื่องบ้านอยู่ด้วยครับผมก็คิดว่าปีนี้น่าจะเสร็จแล้วแหละครับผมพยายามจะให้เสร็จให้ทันก่อนมันเกิดคุณงบอยู่ไหมคะอยู่อยู่ครับมีมีคุณ<ห>พ่อ<ๆ>คุณแม่คอยช่วยดูงบช่วยแบบคอยจัดการจัดสรรอะไรต่างๆให้อยู่ด้วยแล้วก็ช่วยช่วยบรรเทาเรื่องเรื่อง ปวดหัวของเราไปได้นิดนึงครับภูมิใจมันนักแพ็คตั้มแรงครับภูมิใจภูมิใจภูมิใจแต่ช่วงนี้บ้านรองเท้าครับนะก็ก็แบบซื้อแบบหลายคู่อยู่เหมือนกันช่วงนี้ซื้อเสร็จก็เอามานั่งเปิดดูตั้งเรียงดูแลก็<ต>ยืนยิ้มอยู่คนเดียว,วยย happy บบ happy บบใช่ใช่ใช่ครับผม แพลนมีแพลนมีแพลนครับผมแต่เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันก็เหมือนเดิมไม่ยังไม่อยากพูดเดี๋ยวไม่ได้จัดสุดเค่สุดเค่นี้ข็พอใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไม่ได้จัดครับผมไออย่างคุณแม่ที่ผ่านมาไปออกงานกับใครใช่ดาราหน้าใหม่เ็ดาราหน้าใหม่ครับผมนู่นบรดการไม่จะรับหนวดมาใหม่มาใหม่คุณแม่อันจริงก็เป็นอีเวนต์แรกของคุณแม่ด้วยก็น่ารักดีไม่เคยคุณแม่ในมุมนี้เหมือนกัน คือตอนแรกแม่อาจจะรับบีฟมาว่าไม่ต้องขึ้นเวทีอาจจะแบบไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะอะไรอย่างงี้แค่ไปร่วมงานอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแบบหน้างานเขาคุณแม่ขึ้นเวทีด้วยก็เป็นอย่างที่เห็นเลยครับเกรงไปหมดเลยครับใช่เธอเป็นเพราะการเป็นเพาเราได้เห็นมุมใหม่ๆของคุณแม่ใช่ใช่ใช่ก็คิดว่าคุณแม่ถ้าเกิดสมมติออกงานบ่อยๆก็คงน่าจะเก่งเก่งขึ้นกว่านี้ใช่ใช่ใช่ครับสาวติดใจนะสาวน้าใหม่ติดใจงาน ก็คิดว่ายังเขาเห็นก็บ่นบ่นแบบตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างเงี้ยใช่เหมือนเราอยากปั้นเขาเป็นดาราหน้าใหม่มาโอ้ถามว่าเขาอยากเป็นหรือเปล่าครับถามว่าเขาอยากเป็นหรือเปล่าถ้าเขาอยากเป็นก็พร้อมดันครับเห็นเราแซวคุณแม่ด้วแบบใจความรู้สึกไม่อยากใช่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 ครับผมเพราะว่าแต่ก่อนคุณแม่ชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเนี่ยได้ลองมาด้วยตัวเองก็นั่นแหละครับก็เลยแซวคืนเข้าใจแล้วเลยใช่ใช่ใช่ ก็มีไปกินข้าวครับผมให้เป็นเวลาแล้วกันเพราะว่าเอาจริงเวลาออของเรากับการใช้ชีวิตประจำวันก็ค่อนข้างน้อยมากๆแล้วก็พยายามแบ่งเวลาที่เรามีอันน้อยนิดเนี่ยให้ครอบครัวที่ให้ครอบครัวไปครับครับผมขอบคุณมากครับ